รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันเพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ช่วยทำงานด้วยครับ ช่วยทำงานด้วยอย่ามัวแต่นั่งถกเถียงกันเฮ้ยมึงออกกูเข้า เอารัฐมนตรีคนนี้ออกคนนี้เข้านั่งเถียงกันผมดูข่าวนะ ในฐานะที่เป็นไอเรื่องสร้างภาพจัดอีเวนต์เนี่ยผมว่างบประมาณส่วนนี้เลิกครับ
นะครับวันๆก็
จัดอีเวนต์ต่างๆสร้างภาพเลิก งบประชาสัมพันธ์เลิก เอางบประชาสัมพันธ์งบอะไรต่างๆพวกนี้ที่พวกสร้างภาพทั้งหลายเนี่ยเอาไปใช้กับคนยากคนจนในประเทศเรา ทำยังไงให้ประชาชนมีความรู้มีประสบการณ์ในการทำมาหากิน นะส่งออกก็ติดลบเนี่ยผมดูข่าวเนี่ย ผมดูแล้วมันยับมันแย่ มันย่อยมันยับไปหมดเลยรัฐบาลชุดนี้ก็ฝากนะครับมันแย่หมดจริงๆครับอัตราการเจริญเติบโตอะไรทุกอย่างแย่หมด นะ GDP นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ช่วยทำงานด้วยครับ ช่วยทำงานด้วยอย่ามัวแต่นั่งถกเถียงกันเฮ้ยมึงออกกูเข้า เอารัฐมนตรีคนนี้ออกคนนี้เข้านั่งเถียงกันผมดูข่าวนะ ในฐานะที่เป็นประชาชนกูก็อยากจะถามแล้วกันว่าแล้วพวกกูที่เสียภาษีเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรจากการ ปรับรัฐมนตรีพวกนี้ นอกจากเป็นการสนองตัณหาของไอ้พวกที่มีอำนาจอยู่ในรัฐบาล แล้วพวกกูทั้งหลายเนี่ยที่เสียภาษีเนี่ย นะพวกกูจะได้ประโยชน์อะไรจากการบริหารราชการของรัฐบาล ผมไม่เห็นว่ามันถกมันเถียงกันพูดเลยนะครับว่า เฮ้ยประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร จริงไหมครับพี่น้องครับมันทำไมไม่ถกเถียงล่ะครับ นะไฟไหม้ป่าฝุ่นพิษที่เชียงใหม่คนจะตายกันหมดแล้วทั้งเจ็บทั้งป่วยเข้าโรงพยาบาล จะหาหนทางแก้ปัญหายังไงผมไม่เห็นมันพูดเลย นะครับ สินค้าเกษตรราคาถูกไม่มีช่องทางจำหน่าย นะครับส่งออกติดลบไม่เห็นมันพูดเลยครับ นะครับหนี้นอกระบบเต็มบ้านเต็มเมืองเจ้าหนี้ข่มขู่ประชาชนไม่เห็นมันพูด นะครับคนทำมาหากินยากยากตกงาน เมื่อวานดูข่าว บริษัทขายรถมือสอง ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปรากฏพนักงานเป็นร้อยเป็นพันปิดกิจการเพราะอะไรครับเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดี เขาไม่มีเงินจ้างคนว่างงานเป็นร้อยเป็นพัน นะครับเพราะตอนนี้คนก็ไม่มีเงินซื้อรถ ไฟแนนซ์ก็ไม่ปล่อยเพราะเศรษฐกิจแย่ ลูกหนี้ก็ผิดนัดชำระหนี้ ไฟแนนซ์ไม่ปล่อยสินเชื่อจะปล่อยเฉพาะคนที่มีประวัติดี นะครับคนประวัติดีอย่างผมเนี่ยคนประวัติดีนะผมจะไปก่อหนี้ก่อสินนะคนยิ่งรวยมากก็ระวังตัวมาก เพราะอะไรกลัวว่าเศรษฐกิจมันแย่เงินที่มีอยู่เดี๋ยวจะหมดไปเพราะฉะนั้นเศรษฐีก็ไม่อยากจะใช้เงิน คนชั้นกลางก็ไม่อยากจะไปก่อหนี้ก่อสินเพราะฉะนั้น การปล่อยสินเชื่อมันก็ลดน้อยลง นะครับส่วนคนไหนที่เช่าซื้อรถผมได้คุยกับเพื่อนที่อยู่ในวงการไฟแนนซ์เพราะว่าผมก็ทำงานในไฟแนนซ์ด้วยเป็นวิทยากรสอนกฎหมายให้สถาบันการเงินเขาก็บอกว่า คนผิดนัดชำระหนี้เยอะมากครับพี่เดครับ การทวงหนี้ยากเร็วๆนี้ผมก็ต้องไปบรรยายเรื่องการทวงหนี้ทางภาคอีสานอีกนะเป็นบริษัทต่างประเทศปล่อยสินเชื่อทวงหนี้ยาก ทวงหนี้ยากไม่ใช่คนทวงหนี้ไม่เก่งนะ ทวงเก่งผมก็อบรมวิชาทวงหนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเป็นหมื่นเป็นหมื่นคน นะทุกคนเก่งในเรื่องการทวงหนี้แต่ปรากฏว่าลูกหนี้บอกว่าอะไรไม่มี ไม่หนีไม่จ่าย เหตุที่ไม่มีเพราะอะไร มันทำมาหากินไม่ได้ ขายของไม่ได้ เหตุที่ไม่จ่ายก็เพราะอะไรไม่มีไม่หนีไม่หนีก็ไม่รู้จะหนีไปไหนอะทุกวันนี้ก็เช่าบ้านอยู่หนีไปก็ต้องไปเสียค่าเช่า มันก็ไม่รู้จะหนีไปไหนไม่จ่ายก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากไหนมาจ่าย เพราะฉะนั้นลูกหนี้ประเภทสามไม่นี่ก็เยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมืองก็ต้องให้ อาจารย์เดย์ไปสอนเทคนิคการทวงหนี้ผมก็ไปสอนวิธีการทวงหนี้ หลักในการทวงหนี้ของผมที่สอนให้กับสถาบันการเงินก็นะหลักๆคือหนึ่ง ใจเขาใจเรา นะต้องเราเป็นเขาเนี่ย เราต้องคิดว่าเราควรจะพูดกับเขาแบบไหนอันที่สอง ใช้หลัก เขาเรียกอะไร นะสันติวิธีอย่าพูดแรง อย่าข่มขู่อย่าคุกคามอันที่สาม นะครับทวงหนี้เขาจ่ายตามสภาพเศรษฐกิจสี่ให้กำลังใจอย่าไปซ้ำเติมเขา การซ้ำเติมเนี่ยก็เป็นการก็มันยิ่งไม่มีโอกาสที่จะได้รับชำระหนี้สุดท้าย นะครับ ต้องพยายามให้ลูกหนี้ รักษาเครดิตไว้นะครับให้เห็นประโยชน์ในการที่จะดิ้นรนขวนขวายหาเงินมาชำระหนี้ตามสภาพ ของตัวลูกหนี้แต่ต้องสอดคล้องกับนโยบายสินเชื่อ ของบริษัทไฟแนนซ์ อันนี้คือหลักๆที่ผมอยากจะพูดง่ายๆให้กับพี่น้องประชาชนในการอบรมนักทวงหนี้ ให้กับสถาบันการเงินหลายแห่งทุกแบงก์ บริษัททวงหนี้ แบงก์สมาคมชมรมอะไรต่างๆผมไปเป็นวิทยากรหมด นะลองถามดูได้นะครับว่าพี่เดย์เนี่ยเขาบรรยายโคตรมันเลยทั้งมันทั้งฮานะพี่เดย์ไม่ต้องห่วงลูกศิษย์ไม่มีหลับแล้วแม่งตาเหลือกตลอดนะเวลาพี่เดย์ไปสอนกฎหมายทวงหนี้เทคนิคการทวงหนี้นะครับ อย่าไปข่มไปขู่เขาการข่มการขู่นี่แม่งไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า นะ นะครับ นะ นะครับเข้าใจนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเรื่องการบ้านการเมืองการบ้านการเมืองก็ต่อให้มันจบไปเลยนะครับเรื่องการเลือกตั้งสว นะครับการเลือกตั้งสวที่กำลังจะมากันในเร็วนี้ก็เห็นได้ข่าวว่าใครอยากจะลงสมัครก็ต้องไปเลือกเอานะครับว่าควรจะไปลงจังหวัดไหน ควรจะลงอาชีพอะไร เพราะว่าการลงผิดปุ๊บโอกาสได้รับการเลือกตั้งแต่เริ่มต้นนี่แม่งไม่มีแล้ว เพราะระบบสวเมื่อวานนี้ผมดูข่าวเขาบอกว่าการแนะนำตัวเนี่ยทำได้แต่การหาเสียงทำไม่ได้การให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก็ทำไม่ได้ ไลฟ์สดก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น ใครที่แม่งจะคิดไปลงเล่นสวก็ต้องคิดว่า ยิ่งจะเป็นพิธีกรอะไรอาจจะต้องลาออก นักจัดรายการอะไรต่างๆก็อาจจะต้องเลิกอาชีพกันไป ชั่วคราวที่มีการเลือกตั้งก็ว่ากันไปส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้สนใจในการที่จะลงสมัครอะไรนะครับ ก็ถามว่าสนใจไหมก็คงจะไม่สนใจนะครับเอาว่ากันตรงๆนะ เพราะว่าถ้าจะไปลงสมัครแล้วแม่งจะมานั่งไลฟ์ส่งไลฟ์สดก็ไม่ได้ มาให้ความรู้อาหารอะไรแม่งก็มีความเสี่ยง มีคนไปร้องว่า เป็นวิธีการหาเสียง หรือมาแนะนำตัวนอกจากที่กฎหมายกำหนดรู้สึกว่าเขาจะ ให้แนะนำตัวกับผู้สมัครด้วยกันเท่านั้นแล้วก็อะไรเนี่ย ใช้กระดงกระดาษอะไรต่างๆแล้วดูกฎระเบียบของกกต.แล้วแม่งโคตรล้าหลัง นะครับก็เป็นการ เขาเรียกอะไรระบบการหาเสียงที่ฟังแล้วกูงงไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ส่วนตัวผมก็คงจะไม่ได้คิดสมัครอะไรนะครับ นะก็จะติดตามกันต่อไปว่าการสมัครนี่แม่งจะคดจะโกงกันขนาดไหนผมเชื่อว่าแม่งต้องมีการโกงกันและผมเชื่อว่ากกต.ชุดนี้ก็คงไม่มีปัญญาในการที่จะไปป้องกันการโกงจากการเลือกสวได้เพราะว่ากกต.ทุกยุคทุกสมัย ผมก็เห็นนะทำอะไรไม่ได้ นะครับทำอะไรไม่ได้ไม่ทันในพวกที่มาสมัคร เพราะว่าทั้งผู้สมัครสสสวแต่ละคนที่แม่งก็เคี่ยวลากลิ้นเนี่ยเดินนี้ นะผมนี่แม่งเดินทางไปที่ไหนเนี่ย เคี่ยวจนกลากนะครับ นะผมถลอกปอกเปิกกันหมด นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่ากระบวนการโกงเนี่ยแม่งก็คงจะเต็มบ้านเต็มเมืองนะและผมไม่เชื่อน้ำยากกตนะเป็นความเห็นส่วนตัวพี่น้องเชื่อไหมกกตผมไม่เชื่อ ผมเชื่อแม่งต้องมีการซื้อเสียงซื้ออะไรต่างๆอย่างการเลือกตั้งสวนี่แม่งก็อะไร นะคนที่จะไปเลือกกันเองได้หัวละ 2,500 เพราะฉะนั้นนักการเมืองสมมุติว่ามันอยากจะเป็นสวในจังหวัดกอไก่สมมุตินะ แม่งก็ต้องไปจ้างมาหัวละ 1,500 ก็เหมือนกับการซื้อเสียงเนี่ย นะครับจ้างมา 2,500 จ้างแม่งมาสัก100 คนก็คูณเข้าไป 200-300 ก็ได้แล้วแม่งก็เลือกพวกเดียวกันใครคะแนนมากกว่าแม่งก็ผ่านรอบแรกไปแล้ว หลังจากนั้นก็ไปเลือกไหว้ ก็แต่ละอาชีพแม่งก็เป็นพวกเดียวกันแล้วมันก็มาเลือกพวกเดียวกันเพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้กูก็ไม่เข้าใจว่ามันออกแบบมาเพื่ออะไรยังไงกัน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ คือออกแบบมาแล้วมันก็ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะ นะครับนะออกแบบมานะครับ ยังไงกันเนี่ยครับเอาว่ากันไปนะดูต่อไปบ้านเมืองแม่งก็เป็นอย่างนี้อยู่กันไปใครอยู่ไม่ได้ก็ย้ายประเทศแม่งไป นะครับนะใครที่ฟังรายการพี่เดอยู่อยู่ไม่ได้ก็ย้ายประเทศไป นะไม่พอใจก็ย้ายไปอยู่ประเทศอื่นซะ นะไอ้พวกเผด็จการก็เคยพูดไว้ไม่พอใจไม่เห็นด้วย นะไม่ชอบรัฐบาลนะย้ายประเทศไป นะครับดีไหมครับ นะ ไม่พอใจก็ย้ายประเทศไป นะครับนี่หลายๆคนก็บอกว่านึกถึงลุงตู่นะ พอได้เศรษฐาได้พวกคณะทักษิณมานี่นึกถึงลุงตู่เลยบางคนบอก นะครับทำไมคนนึกถึงลุงตู่นะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับพี่น้องประชาชน เคยเล่าเคยกล่าวกันไว้ นะครับเนี่ยย้ายไปอยู่ประเทศลาว นะครับขอบคุณครับสบายๆ นี่ก็คือระบบที่แปลกแทนที่จะให้ประชาชนเลือกสว นะ ก็ปรากฏว่าอะไร แม่งก็ให้คนที่สมัครเลือกกันเองแล้วใครแม่งจะมาเลือกกูสมมติว่ากูลงเนี่ย ใครจะมาเลือกกูทุกคนแม่งสมมติว่าทนายมาลงกันหมดเนี่ย ทุกคนแม่งก็อยากเป็นนั่นจะมาเลือกกูเพื่ออะไรยกเว้นอะไร นะกูไปจ้างมันมามันถึงมาเลือกกูก็แค่นั้นแหละ